ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้อุปกรณ์ DIY นะครับก็คือเป็นตัวทำความสะอาดพรมรถยนต์ของเรานะครับหลายคนก็คงจะประสบปัญหานะครับว่าพรมรถยนต์ของเรานี้เวลา ใช้ไปสักพักหนึ่ง จะมีกลิ่นอับซึ่งเราก็ไปให้คาแคร์ทำความสะอาดก็ ทำความสะอาดก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดูดฝุ่นนะครับก็ทำให้ยังมีกลิ่นอับที่มีในตัวพรมนะครับอันนี้หลายคนก็น่าจะประสบปัญหานะครับผมเช่นกันนะครับก็เลยพอดีก็ หาวิธีดูนะครับว่าเราจะทำความสะอาดยังไงเราซักแล้วแล้วทีนี้คือพรมเราจะแห้งได้ยังไงแต่เพราะบางทีเราซักก็ความสะอาดก็ ไม่เท่าที่ควรถ้าจะไปคาแคร์หรือว่าไปร้าน ที่ซักพรมก็อาจจะ อยู่ไกลสำหรับผมคือไม่มีแถวแถวบริเวณนี้ไม่มีนะส่วนคนอื่นก็หรือว่ามันอาจจะมีราคาที่สูงนะครับวันนี้ผมมาแนะนำนะฮะก็อุปกรณ์เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอุปกรณ์ของเรานี้ จะใช้ยังไงนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นพรมนะครับที่ เจ้าปัญหาของเรานะส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่น กลิ่นอับนะครับเรียกว่ากลิ่นอับในนี้เราทำความสะอาดยังไงก็ก็คือมันก็ยังติดอยู่ดีผมว่า อันนี้เดี๋ยวก็มาทำนี่ฮะ เจ้าตัวนี้ เป็นตัวที่จะช่วยเราในการทำความสะอาดพรมของเรานะคือบางทีบางคนก็ใช้ตัว ผงขจัดคราบซักตัวพรมของเราเลยแต่ทีนี้เราก็ทำความสะอาดยังไงถ้าเราเอาน้ำใส่ในพรมแล้ว เราจะเอาน้ำออกยังไงนะฮะเจ้าตัวนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นสมมุตินะฮะเราก็ จะซักพรมเราเราก็ทำความสะอาด พรมเหมือนทั่วไปนะครับ อ่านี่ก็ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ โดนซัก ก่อนผมก็จะน้ำใส่ จริงๆเราถอดออกก่อนก็ได้นะแต่ว่าพอดีว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนลักษณะนี้ก่อน เปียก ชุ่มเลยนะครับ ชุ่มเลย เพราะว่าอันนี้คือคือผมซักมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าคือตัวนี้ก็คืออาจจะใช้น้ำเพื่อดูดคราบสกปรกที่มีมันติดอยู่ในตัวพรมเราเพราะบางทีมัน แล้วก็ใช้แปรงนะครับ เห็นไหม ก็ สีก็ออก เป็น คราบสกปรกแล้วก็มันจะมีกลิ่นติดนะนี่ก็คือ ผมว่าน่าจะเป็น มีหลายคนที่มีปัญหานี้แต่ไม่รู้จะแก้ยังไง ก็ลองดูครับ ผมว่าต้นทุนที่เรา นี่เห็นไหมครับ ก็คือ สีออกเป็น น้ำตาลเลย เป็นสี โกโก้ช็อกโกแลต เราก็ใช้แปรงนี้ครับ แปรงนี้ก็เป็นแปรงขัดรองเท้านะครับ ทั่วไป ก็คือหาซื้อได้ ทั่วไปนะ นะ มัน มันก็เข้าซอกพรมดี แล้วก็ทำความ สะอาดได้ดี หลายคนบอกว่า ว้าว น้ำใส่ในพรมแล้วมันจะทำความสะอาดยังไงนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องนี้นะ นี้นะครับ เครื่องยังไม่มี อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูก่อน แล้วก็มาอธิบายทีหลัง อันนี้ ท่อประปานะฮะ เราก็ เห็นไหมครับ ขึ้นมา ยกนะครับ เห็นไหมน้ำที่เราใส่ลงไปนะครับ อืม ยกเข้าไป มันก็จะดูดขึ้นมา คราบน้ำที่ดำๆนะครับ ตัวทำให้เกิดกลิ่นนะครับ ยกเข้าไป นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันดูดแล้วมันไปที่ไหนนะฮะ เห็นไหมครับมันจะมี ดูนะครับ อันนี้ก็ไปลองทำได้นะครับ รถใคร อ่าดู ถ้ารถเรามันเปื้อนนะครับ มันดูดูมันมีน้ำ จริงๆมันต้องดูดตามทางนะครับ ทิศทางของมันทางตามแนวคม แล้วดูดแล้วก็ยกขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับเห็นว่า คือมันมันสกปรกมาก เรายกขึ้นแล้วน้ำมันก็จะไหลไปเลย คือไม่ได้ทำความสะอาดมา อันนี้ตรงนี้มันจะเป็น ร่องน้ำคือความสกปรกมันก็จะมาตกตรงนี้ เราก็ทำความสะอาดจนกว่า เราจะพอใจนะครับก็คือผมคิดว่าน่าจะรถที่เป็นประเภทพรมหรือว่าเบาะรถเราก็สามารถทำความสะอาดได้ และทีนี้ก็คือเราก็ต้อง มาปล่อยให้มันแห้งทีหลังนะครับ เราก็ ต้นทุนในการทำก็สำหรับตัวอุปกรณ์ไม่รวมตัว ตัว ดูดลมนะครับก็ ร้อยกว่าบาทนะครับ ช่วยเราได้เยอะเลยนะฮะ ดูดูครับดู อย่าหาว่ารถผมสกปรกนะครับ อ่าเราดูเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่า สิ่งสกปรกที่ออกมามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ นี่คือสิ่งสกปรกที่ ติดอยู่กับพรมของเรานะครับ เป็นยังไงครับ